นี่มีครบเลยนะลูกชิ้นแคะ เกี๊ยวกรอบ ปลาหมึกกรอบแมงกะพรุนแล้วก็เลือดที่ขาดไม่ได้โอเคใช้ได้แล้วก็ลูกชิ้นปลา โอเคเลยครับ ตากล้องแนะนำครับอร่อยถึงขนาดวิทน้ำ <laughs> เป็นไงเรียบเลยอ่ะโอ้เชอรี่แน่นอน เช้านี้ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า นี่มาอยุธยาครับมากับเชอรี่อีกแล้ว โอเคเดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ โอเคนี่ครับกำลังสั่งครับเดี๋ยวรออยู่ แหมเตรียมพร้อมเลยนะ นี่ครับ รอครับรออยู่ เนาะว้าว แหม อร่อยเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวลุงแจ๊ะ นี่ครับ ออกมาแล้วครับทีนี้ก๋วยเตี๋ยวลุงแจ๊ะครับสะกดเลยปะแจ๊ะแจ๊ะ
แจะแจะปะจิแจะ
ทีนี้หมดไป62 บาทเองถูกมากบอกเลยก๋วยเตี๋ยว10 บาทเองอะเหลือจะเชื่อเขาบอกเลยว่าผมว่าตั้งแต่ผมมากินมาผมว่าร้านนี้อร่อยสุดละในอยุธยาโอเคสุดโอเคครับไป เดี๋ยวไปกันต่อร้านน่ารักอะดูดิ
อันนี้ไม่ใช่กาแฟกาแฟดีได้
แวะซื้อกาแฟ
เอาอเมริกา
อ๋อนะครับบรรยากาศ ห้องน้ำเหรอ นี่ครับบรรยากาศ อะไรนะ
น่ารัก
ใช่ ร้านน่ารักมากเลย อ่านว่าอะไรนะเชอรี่แบ็คอะไรเนี่ย
แบ็คโซ
แบ็คโซฮะโอเคไปเดี๋ยวไป ตามหาอีกที่ครับไปอันนี้ก็กาแฟเสร็จแล้วเพราะเดี๋ยวตอนเย็นเรามีนัดครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปดูบุรีรัมย์ มาเยือน อยุธยา โอเคครับมากินร้านเย็นตาโฟครับนกเย็นตาโฟร้านที่สองเชอรี่มื้อเที่ยงนะ
ยังไม่มีข้าวถึงท้องเลยนะมีแต่เส้น
ใช่มีแต่เส้นเลยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ อันนี้เราก็อยู่ร้านสองละตามรอยต้องบอกให้มากินนี้แต่พี่ก็เห็นนี่ครับเชอรี่ นะเขากินนี้ชาม10 บาทหน่อยเดียวอ่ะอันนี้ครับนกเย็นตาโฟโอเค อ่ะเดี๋ยวรอครับ ร้านที่สองนะเชอรี่อ่ะ เอาไป นะ นี่ครับ อันนี้เนี่ยปลาเส้นเนี่ยปลาเส้นเย็นตาโฟนี่มีครบเลยนะลูกชิ้นแคะ
เอาพี่เอาปลาเส้น
เกี๊ยวกรอบ ปลาหมึกกรอบ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนแล้วก็เลือดที่ขาดไม่ได้โอเคใช้ได้แล้วก็ลูกชิ้นปลา โอเค แล้วก็ผักบุ้งครับ พริกน้ำส้มโอเค ตามสูตรต้องเป็นพริกปั่น ยังไงชอบเลยเด็เพราะเราชอบกินเย็นตาโฟอยู่แล้วใช่ป่ะ นะ นี่ครับผม โดนโดกันนะ ยำเหมือนเต้าหู้ทอดด้วย นี่เลยตรงตามที่ผมเคยไปกินเลยครับต้องมีเลือดอย่างเงี้ยเต้าหู้ทอดด้วยนะเกี๊ยวกรอบปลาหมึกอันนี้มีแมงกะพรุนด้วยโอเคลูกชิ้นแคะลูกชิ้นปลา โอเคเลยครับ ตัดต้องแนะนำครับอร่อยถึงขนาดวิทน้ำ
อืม
<laughs> เป็นไงเรียบเลยอ่ะโอ้เชอรี่แน่นอนสวัสดีครับ อันนี้พี่ก็ต้องชื่อนกแน่เลย
ใช่
ใช่ไหมครับอันนี้ตรงสเปคคนเลยเย็นตาโฟนะอันนี้เป็นสูตรของใครนะครับ
ของพ่อค่ะ
ของพ่อนะครับบอกเลยว่าเตี่ยนี่เขา ไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวแหละโบราณจริงๆอ่ะนะพี่นะ
ใช่ ใช่
มันไม่ต้องมีอะไรเยอะนะมันให้มันอยู่ในแค่เนี้ย <laughs> เอามีขายอยู่ที่เดียวครับพี่ที่นี่เหรอ
ที่เดียวค่ะ
ใช่ปะโอเคแล้วเดี๋ยวไงแบบมาอุดหนุนนะครับน้องผมอะ มาหาแฟนที่นี่เกือบทุกอาทิตย์นะแล้วมันก็ มากินแล้วมันบอก
อ๋อ
ได้แต่ที่จริงอะอยุธยามันขึ้นชื่อก๋วยเตี๋ยวละก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูนะเย็นตาโฟทุกอย่างอะ
ใช่ อืมค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ที่เติมเต็มความอร่อยให้ <laughs> โอเคครับอยู่รังสิตครับ ไปแล้วพี่อยู่รังสิตครับ
ไหน
เนี่ยเห็นไหมตรงนี้วัดใหญ่ แล้วเราก็จะไปอีกชั้นร้านหนึ่ง ความจำดีเวลาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวบอกเลย
ราจะของ
แล้วเวลาผ่านเนี่ยพี่จะรู้เลยนะว่าร้านไหนคนสมควรจะกินหรือไม่กิน มันเป็นเซนส์ เนี่ย ยักษ์ ลูกชิ้น หมูเนื้อทำเองจัดไปอย่าให้เสีย โอ้ นี่ครับ ยักษ์ลูกชิ้นเหรอ เนื้อหมูทำเองเปิดขาย70 ปี ร้านที่3นะ กินให้ครบเลยต่อมาลูกชิ้นทำเองเดี๋ยวเราไปกินกันร้านที่3นะ กินให้จุกเลย นี่เมนู
ร้านที่สามแต่ว่าหนูกินข้าว
นี่เหรอหนูแนะนำ อะไรเนี่ยกากเจียวเหรอ หมี่คุก โหดูน้ำพริกเขาเนี่ย สั่งเลยอ่ะ
เกาเหลาหมู
ข้าวเหลาหมูนะครับข้าวนี่โหชามใหญ่มากเลย
คือยัง เอาแล้วเนาะ เรา
ที่เด็ดเขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นด้วยเนาะเอาในลูกชิ้นเนื้อเนี่ย ลูกชิ้นเนื้อทำเองด้วย ที่เด็ดเขาบอกเป็นลูกชิ้นเนื้อ นะส่วนอันนี้ก็หมูนะ ด้วยนะมันมีส่วนผสมด้วยเลยนะ ในลูกชิ้นน่ะ บอกเลยหาได้ยากนะที่เป็นเส้นแล้วปนคะน้ากับถั่วงอกหาได้ยากร้านนี้ปนคะน้าถั่วงอก นี่ครับลูกชิ้นนะลูกชิ้นผลิตเองครับทำเอง ที่เด็ดเนี่ยต้องมีเนี่ยครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ที่จริงอ่ะพี่เรียก
เหมือนเป็นลูกชิ้นหมัก
ลูกชิ้นแคะอ่ะแต่ทำไมมันใหญ่จังนะครับ เชอรี่อันนี้อะไรนะทีนี้บอก
ลูกชิ้นยักษ์เอ้ย
เต้าหู้ยัดไส้
อ่า
แล้วครับร้านที่3ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไป สนามกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปแวะโรงแรมก่อนแล้วค่อยไปสนามพอแล้วจุกๆ3ร้านเช้า1เที่ยงอีก2เดี๋ยวผมจะพาไปที่พักนะคะคืนนี้มาจากสนามบอลเชอรี่อยู่ข้างหลังไปเดี๋ยวไปที่พักกัน แต่ตรงที่พักครับข้างนอกก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งครับโอเค ว้าวของกินเยอะแยะเลยอ่ะเชอรี่ดูดิ นี่ครับบรรยากาศว้าว อันนี้ตลาดอะไรนะครับพี่
ตลาดวังจันทร์ตลาดหน้าวัง
อ๋อหน้าวังนะครับโอเคตลาดหน้าวังครับ วัดมนดกครับ อ้าวโรงแรมที่พักครับนี่เราเดินออกแล้วได้เข้าทางนี้ได้นี่วัด
นั่งกินที่ตรงนั้นนะคะนั่งชิลแบบ
นี่ก็ของกิน ของกินครับของกินของกินไปดูของกินกัน ร้านบานเลยครับถ่ายนิดนึงนะครับ นี่ครับวันนี้เวลาข้าวต้มครับ มาให้ไปนั่งกินกัน48เชอรี่อีกแล้วชอบเชอรี่ชอบแต่ช่วงนี้ชอบหวยครับ เนี่ยมานั่งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักเลยครับ นี่เลยข้าวต้มโตลุงครับนี่เราร้านข้าวต้มร้านอะไรเขาชื่ออะไร ไม่ได้ดูอีกโถนี่ตรงข้ามวัดอะไรนะที่พี่เขาบอกวัดอะไรนะ นี่ครับวัดอยู่ตรงข้ามครับอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก สั่งข้าวต้มเลยจ้าแหมแน่นอนจริงเลยเชอรี่นี่ต้มยำอะไร
ต้มยำทะเล
ทะเลเนาะ นี่กุ้งสิ่งที่ขาดไม่ได้ ตบท้ายเหรอโรตีมัตตบะหน้าวัน นี่เลย บรรยากาศณตอนกลางคืน สวยมาก วิวแม่น้ำ แล้วก็วัด เช้านี้ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า แม่น้ำป่าสักนะครับวิว จะพาขึ้นไปบนดาดฟ้าครับ นี่ครับบนชั้น ลอยครับก็จะมีตู้เย็น มีกาแฟมีขนมนะครับแล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์นะครับ เครื่องครัวชาม จานนะครับ ไว้บริการ ส่วนนี้ผมก็ จะพาออกมา นอก ระเบียงชั้นบนสุดครับนี่ครับ นี่ครับ ขวามือก็จะมองเห็น วัดนะครับแล้วก็ตรงตลาดที่เมื่อคืนที่ผมมานั่งกินนะครับ หน้าวังจันทร์เกษม ตลาดโต้รุ่งคราวนี้ก็ แม่น้ำป่าสัก ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนะครับนี่เลย นี่ครับสวยงาม ครับ นี่ก็จะเป็นทางแยกนะครับของ คลองครับนี่ครับ วิวแม่น้ำป่าสักเป็นไงครับสวยไหมครับ มีเรือด้วยนะ บรรยากาศดีครับข้างบน ลมเย็นเป็นไงครับ ว้าวข้างบนนี้ก็สามารถนั่งรับประทานอาหารนั่งชิลนั่งอะไรได้เลยครับถือของมานั่งกินได้สบายเลยเป็นไง ได้ทั้งวิวเมืองและ วิว แม่น้ำ เดี๋ยวเราไปครับ อะไรกินกัน นี่ส่วนนี้ก็ห้องเราครับนี่เลยห้อง A ผมมาเก็บห้องนะครับเพราะเพื่อจะถ่าย นี่ครับห้องเล็กๆน่ารัก เป็นไงครับสวยไหมครับ ตอนนี้หน้าต่างนะครับ เปิดหน้าต่างดูเป็นไงมีเรือด้วยเรือกำลังมา วิว แม่น้ำป่าสักนะครับ นู่นก็วัดเป็นไงครับฟินเลย นี่ครับ จากนั้นมาก็จะมาเช็คเอาท์กันตรงนี้ครับเช็คอิน ใช่มาหยิบเอาครับนี่ประมาณนี้เจ้าของก็ไม่ค่อยอยู่นะครับเราก็มาหยิบทั้งเข้าและออกเขาก็จะเขียนไว้ในนี้ นี่ครับล็อบบี้เล็กๆน่ารักน่ารักน่ารัก นี่ครับมีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับ60 บาทมีทางเข้าทางออกครับ เราก็เดินไปรถกันอยู่ตรงข้าม อะไรเนี่ยข้ามวัดเลยเสนาเลย รนารามราช วิหารเลยครับ นี่ห้างทองเส้นนี้ <coughs> ห้างทองเยอะมาก <coughs> บอกเลยข้างหน้าก็หัวรอผมตื่นไม่ทันครับแต่บอกเลยว่าห้างทองเยอะมากเหมือนกับน้องๆเยาวราชครับตรงข้ามเรือนจำเดี๋ยวครับดูครับร้านทองเยอะจริงๆอย่างที่ผมบอกไว้ นี่อยู่หน้าสวนสาธารณะวังหน้าครับตรงนี้ นี่ก็เรือนจำมีร้านกาแฟมีอะไรวันเช้าวันจันทร์นะ โอเค28ร้านทองบานแถวนี้ป้าเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูร้านหนึ่งดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอะเรือนพัสดีเหรอ โอเคไปฝรั่งเหรอปั่นจักรยาน แถวนี้ก็เจอฝรั่งเยอะนะครับอยุธยาไม่ใช่น้อยๆเลย นี่เหรอลองเข้าไปดูร้านอาหารนะเชอรี่ ฮะ นี่ ไป นี่เหรอก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือนพัสดี อ๋อนี่นะ เข้าใจทำอ่ะ มีงานเพ้นท์ด้วยครับ ว้าวเจ๋งเลยอ่ะ <laughs> มีเรือด้วยไป เข้าไปอุดหนุนเขาหน่อยก็ได้ อ๋อนี่เมนูอาหารเลยครับ เรือนพัสดี ครับเจ๋งอ่ะ ว้าว นี่ครับว้าวโอ่ง ลวกก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เลย ว้าว อันนี้ยังอนุรักษ์ไว้เนาะพี่เนาะไม่รื้อเนาะ มาทำเป็นคาเฟ่เลยอ่ะเจ๋งอ่ะ
หลังนี้ร้อยกว่าปีแล้วพี่ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนจะเป็นห้อง วัสดุอุปกรณ์ที่แบบ
ครับ
ลงโทษผู้ต้องขัง
อ๋อ
เครื่องพันธนาการแต่ตอนเนี้ยเรามูฟไปไว้ร้านกาแฟ
อืม พอพี่พูดมาขนลุกเลย
100 กว่าปีแล้วพี่
<laughs> สุดยอดเลย ไป ลงกัน นี่ครับ นี่มีประตู เชิญอีกเย็นสบายนะ เมนูครับ20 บาท นะครับต้องมา กระดานกำลังใจผู้แด่ผู้ต้องขัง ว้าว นี่ครับอันนี้ก็มุม ผักครับเครื่องปรุงขนม เจ๋งเลยอ่ะ อุปกรณ์มานั่งอยู่บนเรือแล้วครับ นี่มีภาพผนังด้วยครับอันนี้ก็ถ่ายรูปไปละอีให้น้องเขาถ่ายรูปให้ครับไป ก็ นี่เลย ไปกันครับเดี๋ยวมุมด้านนอกครับ ดูเด้ มีประติมากรรมฝาผนังเลยไว้ถ่ายรูปไว้อะไรได้เลย เห็นปะพอตรงข้ามที่เราจอดรถเห็นปะก็เป็นอะไรเรือนจำอะจังหวัดพระนครศรีเห็นปะ แล้วก็คาเฟ่คาเฟ่อ่านว่าอะไรอะ นะครับ ว้าวนี่รถกบเลยอะน่ารักอ๋อแม่ครับ น่ารักเลยอะ นี่นะอ่านว่าอะไร
ไหนอะ
ไป เป็นห้องขังเลยเหรอ ให้กำลังใจ มุมต่างๆครับ
ปิดหรือเปล่าไม่ใช่ ไงเวลาเขาปิด
เอฟเฟกโซครับตอนเช้า ไปต่อเช้าวันจันทร์ครับก็2ร้านละร้านกาแฟกับ ก๋วยเตี๋ยวครับเรือ ไป หาอะไรกันต่อ ไปกัน ว้าว นี่ครับ กราบไหว้กันไป ก็ไปกราบไหว้พระในโบสถ์กัน ขึ้นด้านไหนอะ ต้องไปด้านหน้าดิ วัดราชประดิษฐาน นี่ครับ ก็แวะเลยวัดแรกวัดราชประดิษฐานโอเค ไปกันต่อ ดูดิ ว้าวยังสวย เนี่ยเราเดินลงไปถ่ายได้นะตามหลักอะ
เสน
วัดอะไรนะ
สามเสน
วัดสามเสน
ยานเสน
ป่ะ ว้าวเห็นไหม เนี่ยมาอย่างเงี้ยดี เข้าไปดูวะ
อืม
วัดยานเสน นี่เลย เดี๋ยวดูว่า จะมีตรงไหน ที่หาที่กราบไหว้อะ
ก็ต้อง
บางทีก็ไม่มีหาไม่เจอ
อืม
เนาะ
น่าจะไม่มี
เนาะเนี่ย โอ้ เชอรี่เนี่ยวัดเนี้ยได้แน่นอน
อืม
วัดอะไรเนี่ยท
ว่า ธรรมิราช
ำมิกะเหรอ
วิหารา
ใช่ปะ ไป ทำบุญกัน วัดที่สอง วัดอะไรอะวัด ธรรมิกาลาลาดอ่ะใช่ ดีเลยครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปทำบุญก่อน อ่า นี่ครับกำลังซ่อมแซมอยู่ครับ วิหาร พระนอน สถานที่สำคัญนะครับ นี่เลยตามนี้เลยครับ พระเจ้ากรรมิกราช ในปงเสาดานเนี่ยนี่ ไปเดี๋ยวพาไปดูโบสถ์กัน นี่ครับ ฮะเชอรี่เป็นไง
อืม ทุกวัดจะมีแบบนี้หมดเลยเนาะ
ใช่ นี่นะครับนี่ครับ เนี่ย
ให้แบบลง
มาแล้วอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับสมัย อยุธยา ส่วนนี้ก็นี่เลย มาโบสถ์กัน สวย
เนี่ยพี่ยอเริ่มรู้มุมอีกแล้ว
เนี่ยครับมาดูโบสถ์ มา ว้าวเย็นเลยอ่ะ เจ้าจ๋อ นี่ครับศาลนะครับ ส่วนอันนี้ก็นี่ครับที่เราเดินมา โบราณสถาน นี่ครับบริเวณครับวัดรอบๆดูว่าสมเด็จพระนเรศวรเนาะ เจ้าตู เจ้าตู เห็นไหมฝรั่งปั่นจักรยานพี่อยากปั่นมากเลย รถเยอะดีเนาะ
เออขอให้เราหยุด
ตึกครับพระเจ้าเสือพันท้าย นรสิงห์ วัดตึกพระเจ้าเสือพันท้ายนรสิงห์ปะ วัดตึกพระตำหนักพระเจ้าเสือเนี่ยนะดู พระเจ้าเสือครับ สมเด็จ พระสันเพชรที่8ว้าวสวยเลยนะ ดูดิ สวยเลยอ่ะ อยู่ข้างหน้าเหรอ
เนี่ยต้องเลี้ยวขวาอีก700 เมตร
นี่ก็เรือครับ เรือก็เรือพาเที่ยวเลยอ่ะฝั่งนู้นก็เป็นร้านอาหาร เลี้ยวละ เขาเลี้ยวเลย เขาน่าจะเป็นพวกเหมือนเรือพาเที่ยวอ่ะนะ กลับร้านละแล้วกลับละ แหลมเลยอ่ะ เนี่ยอยากล่องอย่างนี้มั่งเชอรี่ปะ เนี่ยเรือนำเที่ยวเชอรี่ บริการเรือนำเที่ยวใหญ่เลยอ่ะ ฝั่งนู้นครับวัดที่เชอรี่จะมา เข้าได้หลายทาง มีโรงครัวด้วย ลานจอดรถ นี่ครับพามาริม อันนี้แม่น้ำแต่มึงเนาะ ห้ามลมโป๊กเกิน10 คนเดี๋ยว นี่เลย สวยงามครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้บูชากันครับ พระอาจารย์ในหลวงสมเด็จพระนเรศวร นี่ครับ ใช่ ทางขึ้นครับ
สักการและตั้งจิตอธิษฐานครับ เป็นธรรมเนียมประเพณีของวัดนี้มา 40-50 ปีนะฮะ และคนโบราณเชื่อครับสองนามนี้เป็นนามที่เป็นมงคลนะครับ เพราะเป็นนามที่พระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานไว้เมื่อ
อันนี้มาวัดที่5ครับวัดชากาล้อม โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปกัน ทางเข้าครับ อันนี้ทางเข้าห้องน้ำนะ นี่ร้านอิ่มบุญ
ทานก็อยู่ด้านขวาแต่ถ้าขึ้นไปบูชาเสร็จแล้วจะได้ขึ้นไปถวายด้านบนศาลาการประเรียน
เนี่ยนะ
เป็นศาลาเดิม ส่วนที่ดินเนี่ยตรงนี้ก็เขียนชื่อกรอกลงไปเอาชื่อใส่ชื่อ
นี่กำลังบูรณะด้วยนะข้างหลังนู่นหลวงพ่อยิ้ม
เราจะถวายบุญเนี่ยนะโยมมันอยู่ในใจเรา
หลวงพ่อยิ้มครับ วัดกาล้อม
ทำได้ทั่วประเทศไทยบุญจะอยู่ที่ไหนก็ทำบุญได้ ใช้แอปทำบุญกันโอ้เดี๋ยวนี้ ไลน์แอป
เนี่ยป้ามา
ประธานอนุโมทนาบุญกับหนูๆน้องๆนะนี่คุณพี่กรอกไปที่มีศรัทธาเท่าไหร่ที่กรอกตรงนี้ได้มาถวาย
ไหว้หลวงพ่อยิ้มครับ นี่เลยครับ
แล้วแต่จำนวนที่เราตั้งใจมา พอ อนุโมทนากับคุณพี่ชายฝั่งวิทย์
ตลาดน้ำครับกรุงเก่าวัดท่ากาลองนะครับ กำแพงครับ ว้าว นี่ครับ เราจะแวะกินอาหารกันแต่ไม่รู้จะร้านไหนดี คุ้มอู่ทองครับ อ๋อ